เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ คนที่คุณคิดถึงเขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ มาดูกันนะคะ ให้เขากระโดดออกมาเองเนาะ คนที่คุณคิดถึงเขาอยากบอกอะไรกับคุณอ้าวแบบนี้ เอาเขาอยากมาหาคุณนะคะ เขาอยากอยู่กับคุณ เขาอยากใช้ชีวิต เขาอยากใช้เวลาร่วมกันกับคุณนะคะ เขามองคุณเป็น แสงสว่างของเขาอ่ะ เขามองคุณ เลอเลิศประเสริฐศรีนะ เหมือนวันนี้แม่หมอพลังงาน ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ต้องมาทำคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เสียงมันอาจจะ drop ไปบ้างนะคะ เหมือนมันไม่กระดีกระด้าเหมือนเมื่อวานนะคะ อ่ะ เขามองคุณเป็นยังไงคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ โอ้โห คุณคะ คุณเป็นโลกทั้งใบของเขาเลยนะเนี่ย เอ้ย ทำไม เขามองคุณดีจัง คุณเป็นโลกทั้งใบของเขา เขาอยากอยู่กับคุณน่ะ เขาอยาก อยู่กับคุณ เขาอยากกอดคุณนะ แล้วก็คุณน่ะคือแสงสว่างนำทางชีวิตเขาเลยนะ คุณไม่ต้องกังวลนะ เขาบอกว่าคุณน่ะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเขาเลยนะ บางทีบางทีอ่ะคุณอาจจะมีติดวิตกกังวลคิดถึงเขามากจนเกินไปนะคะ อะไรปล่อยวางได้ให้เราปล่อยวางนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ มันจะทำให้เรานะคะไม่มีความสุขเนาะ Death and Rebirth ค่ะ คุณมาถามถึงใครคะเนี่ย Death and Rebirth นะคะ อาจจะเป็นคนที่ มันเหมือนกับการตายแล้วเกิดใหม่ การเกิดใหม่ในร่างเดิมก็ได้นะคะ การเกิดใหม่ในร่างเดิมนะคะ เขาจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่เหรอคะ เขาจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่เหรอคะ เมื่อก่อนเขาเป็นยังไงคะ ทำไมต้องเปลี่ยนแปลงคนใหม่ เหมือนกับว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ อาจจะเป็นนิสัยส่วนตัวของเขานะคะ มันจะมีการ take action เกิดขึ้นนะคะ การ take action ของเขาเนี่ย เขาจะทำอะไรกับคุณคะ เหมือนสิ่งที่ เขาจะ balance เขาจะ balance ในด้านของอาจจะเป็นเรื่องของการงานนะคะ balance ในเรื่องของการงานเนี่ยคุณมีค่าในสายตาเขามากเลยนะ เขามองว่าคุณน่ะมีค่าเลอค่ามากในสายตาเขานะคะ บางทีเรื่องที่เขาปวดหัวอาจจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของเอ่อการงานก็ได้นะ เพราะว่าบางทีการงานกับคุณอย่างเงี้ยเขากำลัง balance ให้มันให้มันมีเวลานะคะ ได้มาพบได้มาเจอได้มาอยู่กับคุณได้มากขึ้นนะคะ เขารักคุณมากเลยนะ พูดว่ารักเนี่ยมั่นคงเลยนะคะ ใช้คำว่ารักได้มั่นคงนะ เพราะว่าเป็นราชินีเหรียญนะคะ ซึ่งคุณก็เป็นห่วงเขาเนาะ เนี่ยค่ะ งานของเขาหนักหน่วงมากเลยนะคะ ช่วงนี้ คือการทำงานของเขาเนี่ยเหมือนเขาเป็นถ้าพูดไปเลยนะเขาเป็น the แบกเลยนะเขาจะต้องแบกรับหน้าที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของเขานะคะด้วยนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าเขากับคุณยังไม่ได้มี commitment กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยากจะบอกคุณนะคะว่าเขาอยากจะทำงานเขาอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวของเขาให้สำเร็จก่อนนะคะ บางทีบางครั้งนะคะ คุณอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมเขาหายไป เอ๊ะทำไมเขาไม่ติดต่อหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าบางทีด้วยหน้าที่การงานของเขาหรือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ ไม่ไม่เท่ากันน่ะนะคะ The World นะคะอาจจะเป็นไพ่ที่หมายถึงว่าพวกคุณอยู่ห่างไกลกันก็ได้นะคะ อยู่ต่างต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะ ความห่างไกลนะคะ มันทำให้คุณนะอาจจะคิดมากอาจจะ อาจจะมีความคิดฟุ้งซ่านนะคะ ระยะทางเนี่ยนะคะมันไม่ได้มันไม่ได้ทำให้เขารักคุณน้อยลงนะ ความรักความรู้สึกดีๆของเขาก็ยังมีให้คุณเช่นเดิมนะคะ เขาน่ะอยากจะ take action อยากจะมาหาคุณ อยากจะปรับ balance อยากจะหาวันหยุดวันว่างนะคะ มาหาคุณนะคะ มาดูแลหัวใจคุณ เพราะฉะนั้นเขาอยากบอกคุณว่าให้คุณน่ะ รักตัวเองอยู่อยู่กับตัวเองให้มีความสุขนะคะทำทุกอย่างทำทุกวันของคุณให้มีความสุขนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเขามากนะคะ เพราะว่าการโฟกัสกับการเอาพลังงานไปอยู่ที่เขาเนี่ยนะคะ มันทำให้นะคะ มันทำให้คุณน่ะไม่ลืมหลุดโฟกัสจากตัวเองนะคะทำทุกอย่างให้มีความสุขนะคะ เพราะว่าเขาก็กำลังทำงานของเขาอยู่นะคะ เดี๋ยวต้องมีสักวันนะคะที่เขาจะ balance ปรับ ปรับเปลี่ยนนะคะ การ ให้ทำงานเนี่ยอาจจะได้มาอยู่ใกล้ๆคุณก็ได้นะคะ แต่ยังไม่มีไพ่เดินทางนะคะ มองดูแล้วนะคะ อาจจะต้องอยู่ห่างไกลกันไปก่อนเนาะ ช่วงนี้ก็ต่างคนต่างสร้าง ต่างคนต่างต่างสร้างนะคะ สร้างตัวตนนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ของเขาก็มีภาระเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยสิบไม้นะเขาเป็น the แบกนะคะ เขาต้องคอยดูแลครอบครัวของเขาด้วยนะคะ ครอบครัวของเขานี่ก็คงจะหมายถึงพ่อแม่นะคะ ญาติพี่น้องพ่อแม่ของเขานะคะ ฝ่ายเขานะคะ เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างนี้ได้เลยนะคะ Knight of Swords นะคะ ความคิดของเขาตอนนี้น่ะนะคะ เขาคิดอยาก เขาคิดถึงคุณน่ะ เขาคิดอยากจะมาหาคุณเต็มทนและ นะคะ เขาคิดอยากจะมาหาคุณมากนะคะ เขาเป็นคนที่แบบ เนี่ยก็คิดคิดมากเหมือนกันนะ แต่ว่าคิดแบบมั่นคงนะ เขาก็เป็นห่วงคุณนะ เนี่ยค่ะ เขาอยากให้คุณน่ะ เขาอยากให้คุณเข้าใจเขานะคะ ว่าถ้าถึงเวลาจริงๆอ่ะ ถ้าถึงเวลาแล้วนะ เขาสร้างตัวสร้างตนน่ะ เขาไปทำมาหากิน เขาไปหาเงินของเขาใช่ไหมคะ แล้วสักวันหนึ่งน่ะ พวกคุณน่ะ จะได้กลับมา กลับมาหากันนะคะ แล้วเขาจะจะได้นำอะไรที่คุณเคยให้เขานะคะ แล้วคุณก็คุณก็ จะได้รับจากเขา และสิ่งที่เขาเคยได้รับจากคุณนะคะเขาก็จะกลับมาตอบแทนคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์นะคะหรือว่าเรื่องการเงินคุณก็อาจจะเคยช่วยเหลือเขาไว้นะคะเขาจะกลับมาตอบแทนคุณแน่นอนนะคะ ยังไม่มีไพ่ไหนที่บอกว่าเขาโอ้โหพี่พี่ไพ่ออกมา confirm แล้วค่ะ จักรวาลออกมาบอกว่า confirm แล้วค่ะ สิบถ้วย ตอนนี้ปล่อยให้ต่างคนต่าง สร้างเนื้อสร้างตัวทำมาหากินกันก่อนนะคะอยู่ห่างไกลกันเนี่ยนะคะคุณจะต้องเป็นลมใต้ปีกของกันนะคุณจะต้องไว้ใจกันนะคะขอแค่ความไว้ใจค่ะคุณอย่าคิดมากนะคะคุณอย่าซีเรียสมากนะคะเพราะว่าถ้าคุณคิดมากเนี่ยพลังงานของเขาก็จะเครียดไปด้วยนะคะเราพยายามดึงดูดแต่เรื่องดีๆนะคะพยายามโฟกัสแต่เรื่องดีๆนะคะเอาจิตกลับมาอยู่กับใจตัวเองนะคะกลับมาดูที่ตัวเองนะคะให้เราอ่ะพยายามนะคะรักษารักษาพลังงานของตัวเองให้มีความสุขเข้าไว้นะคะแล้วก็อย่าไปคิดอย่าไปกังวลนะคะในเรื่องของเขาให้มากนะคะเขาก็ไม่มีไม่มีอะไรที่แบบว่า นอกลู่นอกทางเลยนะเขามั่นคงกับคุณมากๆเลยนะคะใจเขาอยากมาหาคุณใจเขาอยาก balance ทุกอย่างให้ได้นะคะรับรองนะคะในอนาคตนะคะต้องมีการกลับมาหากันแน่ๆนะคะ ขอดูเวลาหน่อยได้ไหมคะว่าพวกคุณจะได้เจอกันเมื่อไหร่นะสำหรับคนที่เอ่อสำหรับคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะแต่สำหรับคนที่อยู่ด้วยกันอยู่ใกล้กันนะคะยังได้เห็นกันอยู่เขารักคุณนะคะ อ่า ไพ่หรือเวอร์เอ่อเอ็ม อะไรนะเนี่ย Empress Empress นะคะ อาจจะเป็น อันนี้ถามระยะเวลาเนาะว่าพวกคุณอาจจะได้กลับมาในวันไหนนะคะ สามเดือนนะคะ สามเดือนสามสัปดาห์มีโอกาสนะ มีโอกาสนะคะสามเดือนสามสัปดาห์ สิบ สิบสัปดาห์นะคะแล้วก็สิบสัปดาห์นะคะอีกหนึ่งใบได้ไหมคะ บางพลังงานโอ้ สิบสัปดาห์เก้าสัปดาห์นะคะ คุณไม่ต้องห่วงเขาเลยนะคุณไม่ต้องห่วงเรื่องเรื่องที่ว่าเขาจะมีคนนู้นคนนี้เขาไม่มีนะคะเขาเป็นโสดนะเขาอยากจะบอกคุณว่าให้คุณน่ะอยู่กับตัวเองให้มีความสุขเขาไม่มีใครนะคะในไพ่พลังงานไพ่ชุดนี้นะคะเป็นไพ่ของคนโสดของของคนที่อยู่ห่างกันนะคะอาจจะมีคอมอาจจะยังไม่มี commitment ใดๆกันนะคะแต่คุณอย่าเป็นห่วงนะคะอย่ากังวลจนเกินไปนะคะเพราะว่าถ้าคุณกังวลน่ะมันจะดึงดูดสิ่งที่คุณกังวลมาได้นะเพราะว่าความคิดของเรานะคะสามารถดึงดูดทุกอย่างได้เพราะฉะนั้นทำความคิดให้มีความสุขนะคะไว้ใจเขานะคะเราต้องไว้ใจกันนะคะเพราะว่า ความห่างไกลนะคะ มันต้องไว้ใจกันอย่างว่าเนาะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ได้ไพ่สิบถ้วย การันตีแล้วนะคะ confirm นะคะเก้าวัน เอ้ยไม่ใช่เก้า เอออาจจะเก้าวันด้วยก็ได้เนาะเก้าวันสิบวันนะคะเก้าสัปดาห์สิบสัปดาห์นะคะเก้าเดือนสิบเดือนมีโอกาสได้กลับมาหากันนะคะ แล้วอย่างเร็วที่สุดเลยก็คือสามวันสามเดือน <laughs> แม่หมอเนาะสามวันสามสัปดาห์ แล้วก็สามเดือนมีโอกาสได้มาเจอกันค่ะ